ถ้าอยู่ไกล ฟังลาวหรือว่าแถวสิรินธรมาบ่ได้เสียค่าหยังมีแต่เอาสาดมาปูแล้วก็นั่งเล่นสบายบ่ได้เสียเงินคันสาวแล้วแม่นบ่ได้ใช้อิหยัง โอ้ เต้นดองแดงดองแดง สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนางน้อยสาวลาวเด้อตอนนี้ดีกะสิถ่ายคลิปเป็นสาวลาวเที่ยวไทยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าดีมาพัทยาน้อยทุกคน พัทยาน้อยอ่าช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนนะทุกคนเนาะคนมาเล่นน้ำก็หลายหลาย น้องคิมน้อย โอเคเดี๋ยวดีสิเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งนำทุกคน นี่ทุกคน คนหลายหลายเข้ามาเล่นยามแลง ตอนนี้ประมาณ สี่โมงกว่ากว่าเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนย่างมาเลาะอัน ย่างลง
ด้วย
อะไรนะ
ไม่ใช่
เอ้ยอะไรนะ
เล่น
นี่ทุกคน
พี่ดีบายบาย
เบื้องนั้นจะเป็นพัทยาน้อยที่ว่าเขาเฮ็ดอันนั้นนะทุกคน เขาเฮ็ดเป็นพัทยาน้อย แต่บอนนี่หันจะเป็นแบบเล่นอิสระ เนาะแล้วก็มีห่วงยางมาให้เสาเด้อทุกคนเด้อเด้เขาเฮ็ดหามช่วงใส่เกียมใส่ปีใหม่นะทุกคน อากาศแบบยามแลง นี่ น้ำก็แบบตื้นๆทุกคน ย่างได้ เดี๋ยวจักหน่อยเขาสิอาบน้ำ
เดินยากมาก
เออทุกคน เฮาเกี่ยมอันนั้นมานะได้ทุกคนแบบแคมปิ้งอะนะทุกคนเอาสาดเอาอิหยังมาแล้วก็สิตำเสียดก้อยข้าวปุ้นเนาะทุกคนเนาะโอเคจ้ะเดี๋ยวฝากพี่น้องติดตามดีในเด้อดีก็สิเฮ็ดเป็นทริปสาวลาวเที่ยวไทยเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสิเฮาสิมาก้อยข้าวปุ้นกินยามเย็นๆเฮาจังลงอาบน้ำนะทุกคนเนาะ สัมภาระเฮา ชิ่งคนงาม
งานงานก็ดอกกระเดี่ย
<laughs> นี่ทุกคน เอามาจากร้านเบิดเลยนี่ นี่ผักเอามาจากตู้เย็นอยู่ในร้าน นี่เสียดก้อยข้าวปุ้นกินเนาะทุกคนเนาะ นี่มาม่าบ่แม่นมาม่าขัวมี โอ้ยคนอยากอาบน้ำอยู่ สิได้จัก นาทีได้เนาะบัดอาบแท้ๆฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มทำยำข้าวปุ้นกันก่อนผักขาทุกคนเอ้ยเหี่ยวแท้เหี่ยวว่า
ที่มาเมื่อวาน
นี่ทุกคน มีผักขากินนำ นี่ทุกคน ถาดก็เอามาตั้งแต่นี่ แต่ว่าเขาซื้อตะเกียบแวะซื้อบ่ได้เอามาจากร้าน ใส่ใหม่ว่า ข้าวปุ้นจักบาทนี่ควัน
ต่อห้า
ข้าวปุ้นครึ่งน่าจะ กิโลหนึ่งสหาบาททุกคน พอดีรถอยู่นี่พอดีบังแดดพอดี ว้าวสามสิกิน แต่ว่าเห็ดบ่เบิดดอกนี่
สองลูกคนกินมานำยังสอง
จำนี้ก่อนเนาะ จังได้ค่อยเติมเอา สามเก้า แล้วละทุกคน
ตอบมาโหลดบอก
แล้ว
มาน้องซิมกินไหม
ขันสาวแล้วแม่นบ่ได้ใส่อิหยัง อืม
ชอบรู้แบบนี้น่ะ พรุ่งนี้ก็มาอีกพรุ่งนี้น่ะ ของวันนี้พ่อไว้หลายๆเลยพรุ่งนี้น่ะ
ก็เต็มขวดบาทสาวหลายเติบดัง
โบ๊ะ นั่งไปเล่นไปนะ มาจะซื้อไม้เอง เน็ตเพื่อน
ไอ้ที่มัน เป็นหยังเก็บมันบ่ เพาะมัน
แมนตะมัน เก็บมันค่ะ
แสดงว่ามีมีแต่ปไปเรื่องกับอาดได้ย้อนเนาะ
แยกสอง อยู่ฝั่งลาวเด้ต้อมให้มัน
อ๋อ
กวาดเอาออกแบบข้างๆ
ยังอยู่ลาวอยู่
ที่เคยข้ามไปน้ำเขาอยู่บ่ ยังไม่เคยข้ามไปบ่
ไปแล้ว
ฝั่งนู้นนะ
Upgrade the new generation baby and support fast brain processing.
ร้านพี่แก้วนะ ข้างๆอ่ะขอบขอบ
Click now. S Mom Club.
เบิ่งทุกคนเขาได้ยังนี่ อุ๊ย
มันเบิดทำไร อ่ายันคำ
ป้าวะจ๊ะ
ยังไม่ได้ชิมาถึงบ่ชิมา
ป้าวะนี่
ยังครับ
ป้าวะ
บ่ครับบ่
โอ้เป็นอีหยัง
กุ้งครับกุ้ง
โอ้ ไปเบิ่งแน่ไหนเบิ่งแน่ อู้ไปไปกวดเอาบ่หรือจะได้นี่
ใส่ไว้ครับไปสั่นเอา
โอ้ใส่หยังเนาะเขาเอิ้น
ใส่ยอกกุ้งครับ
เหยาะกุ้งปลาก็มี อ่า พัทยานี่มีหลายอย่างนี่เนาะ พัทยาว่ะเขื่อน น้ำเขื่อนนี่มีหลายอย่าง
ครับ
มีทั้งกุ้งทั้งปลา
แมนครับ
มาใส่ประจำบ่จ้ะ
ครับผม
อ๋อ
ข้าวขี้เหืออก
กุ้งพี่น้อง
โอ้ยข้าสั่นอยู่เนาะยังมันบ่หยอก
ก็ไปหากุ้งอยู่เขื่อน อยู่หันก็หาหอย
หอยกะมี
หอยก็มีกุ้งก็มี
เขื่อนสิรินธร
เขื่อนสิรินธรอุดมสมบูรณ์เนาะว้า ว้าพี่น้อง
แต่กุ้งเขื่อนครับ
กุ้งเขื่อนค่ะ
เขาเรียกกุ้งฝอย
คือคักเลยเนาะ
บ่ได้เอาไว้ฟังนี่เลย
ออกไปแต่จังโมงอุ๊ย
พอไปเมื่อกี้นี่ครับ
โอ้ ใส่เหยาะเอาเนาะ
ครับผม
เห็นเคยเคยเห็นเขาใส่เหยาะปลานะ เหยาะปลา ปลาก็มี
โอ้ยเยอะเว้ย
บ่ได้อันบ่ได้เจ้าบ่แยงหน่อยไว้นำ
โอ้ยบักหำเอาออก
เดี๋ยวเอาไปขายบ่จ๊ะ
เอาไปกินครับเอามากินครับนี่
อ๋อ
มันขายมัน ไปสั่นแต่เช้านะครับนี่มันบ่ได้ไปสั่นแต่เช้านี่มันล่ม
ขาย อืม
นี่ไปสั่นมามากินกับข้าวแลง
อืม ตัวสะโอนดิ มันเก็บเก็บเก็บอันนั้นซอยเพิ่น <laughs> เก็บขี้เหงื่อ โอ้ เต็ดดองแดงดองแดงเนี่ย อืม
บ่ได้ว่า
กุ้งสดสดกุ้งกุ้งเขื่อนสิรินธรพี่น้อง
อย่างนี้
มีทั้งปูทั้งปลาทางนั้นก็เก็บหอยอยู่ ทางนี้ไปใส่เหยาะเอากุ้ง
หอยก็ได้โพดหอยนั่นแต่ยังมาแรงให้คักครับ
อืม มีทั้งหอยทั้งปูทั้งปลาทั้งกุ้ง เก็บขี้เหนียวอู้กุ้งน้อยๆก็มี ปลาตัวนี้
ปลาบู ปลาบูหน่อย
ปลาบูน้อย อืมเครื่องเสียงเพิ่นก็มี ไปเบิดมือก็ได้ดอกแนวนี้ มีเครื่องเสียงผม อู้บรรยากาศอยู่
เอาไปเลือกอีกอยู่ห่าง
เขื่อนสิรินธรพี่น้อง ยามแลง นี่มันติดอยู่ถึง
ไว้แม่เออ
อุ้ยได้หลายเติบแล้ว อู้ ได้บักหลายหนึ่ง คักคักคักอุดมสมบูรณ์
ยามวันแล้วมันเหลือหลายเติบอยู่ครับมี
อืม
ยามมันคำก่อน
เออนี่เด้เพิ่นไปหา ตะมวน ได้เวลากลับบ้านแล้วพี่น้อง ได้ แต่อาหารมากินนำ เขานี่มากินเขาหันมาหาอาหารเขาค่ะ เขาได้กุ้งได้ปูได้ปลาเขาหันซื้อมากิน <laughs> โอ้น ทีมงานเขาก็หาหาหอยอยู่บุญทีมงานเขา เดี๋ยวสิลงไปถ่ายคลิปเขาหาหอยทุกคน เขาหาหอยอยู่ สิพาทุกคนลง น้ำก็แบบใสแห้ง มันมันเป็นมันเป็นหินแห่เลยทุกคนอุ้ย เลิกว่ะ มันเลิกมันเลิกทุกคนไปถือโทรศัพท์ไปเด้อทุกคนเด้ออย่ามามาตกน้ำนะ เย็นสบายทุกคนเอ้ย พอดีคนก็ขึ้นเมื่อล่ะ คนก็ขึ้นเมื่อแน่ล่ะ แต่ว่าเย็นเย็นช่วงช่วงกลางเว้นนะมันร้อนแดดแต่ว่าเล่นน้ำก็โอเคแต่ดีบ่ได้ลงเล่นเด้อวันนี้เด้อจักมันเป็นจังไดมันอย่ามันหนาวหั่นนะ เดี๋ยวมื้อหน้าจังสิเล่นคันได้มาว่า อืมนี่คือมันเจ้าของแพบ่ อืม มานั่งเล่นไพ่อยู่ไก่ ฟังลาวหรือว่าแถวสิรินธรหยังทุกคนเอ้ยมาบ่ได้เสียค่าหยังมีแต่เอาสาดมาปูแล้วก็นั่งเล่นสบายบ่ได้เสียเงินหาซื้อของมากินเล่นซื้อตำบักหุ่งตำบักหุ่งหยังมามาตำเองนะทุกคน ม่วน ฟังเพลงชิลๆช่วงนี้แฮ่งอากาศเย็นเด้มัน แรงๆมาแล้วมันอากาศเย็น สีค่ำๆจึงสิขึ้นเมื่อ เอ้ยลืมให้เบิ่งหอย เขาไปงมหอยทุกคน อยู่หลายเติบเลย อยู่พัทยาน้อยนี่ไปอยู่ที่เขื่อนสิรินธรนี่มีหลายอย่างกว่าที่เราคิดเด้ทุกคนเลยหอยก็มีกุ้งก็มีปูก็มีปลาก็มี นี่หอย หอยอยู่เขื่อนนี่ล่ะทุกคนมันสิมีหอยกีแล้วก็หอยจูบ
จัดเพลงที่ไหนเอ้า มันเงียบแล้วเฮาก็จัดเพลงแค่เฮา
อันนี้หอยกี
มันมีไฟอยู่ตัวพอได้จัดเพลงอยู่
เพลงเก่านี่ก็
อันนี้หอยจูบ หน่วยบักใหญ่หนึ่งทุกคนเลย
หอยยังหอย
หอยจูบ หอยกี่คมบ่
หอยคม อ่อมเนาะ
ไปออมทุกคนแบบหลายหนึ่ง <laughs>
แล้วก็
อุ้ย บ่ได้ซื้ออาหารเช้าเลยนะเนี่ยเอาไปออมกิน
บ่ต้องโคงหรอกไอ้หน่วยมันอยู่แล้วล่ะคันบ่ล่มบ่หอบหนี
สมัยบ่ นี่ทุกคน หอยหอยนี่บักลายหนึ่งจุเจ้าเอ้ย หอยเขื่อนสิรินธรเด้อนี่เด้อเอาไปผัดกินนะทุกคนเนาะมีทั้งหอยจูบหอยกี่ เนาะ มากินน้ำสาวดีเด้อพี่น้องนี่เด้ งามงามเลยบ่บ่เปื้อนหอยแบบว่า บ่มีขี้ไคลหลายหั้นนะ เอาไปแช่น้ำมื้อเดียวก็ได้กินล่ะ ตายแล้วตัวนี้ตายแล้ว สวยมาก
โอ
ๆลูก้ค้าที่ซื้อ
ย
แต่พ่อค้า
เป็นพ่อค้าก็จะตีแท้บ่ฮึ
ตอบกวน
ที่บ่ได้ซื้อพ่อค้าไปตีบ่
เออ
เดี๋ยว พ่อค้านี่
ส่งกระแห้งขาดหาเงินซื้อส่งไม่นี่ว่าเด้อพี่น้องมาซื้อนี่เห็นอยู่บ่ ราคาดาดแล้ว
<laughs>
มามาแบบถ้วยแบบลวกลวกให้เตาแก๊สพร้อมพร้อมลวกก็มีลวกให้ต้มให้อืม
กินอยู่บ่
ไม่ได้กินหรอกยากไป
เออสิพาไปเบิ่งแพ <laughs> ไผอัน เจ้าของแพเรา
แล้วลูกชายแม่นี่ละ
อ๋อ
จ้ะ
ของ แสดงว่าของของอีแม่เนาะ
เรามัก เออของเรา เรามัก
อ๋อ
มาเลือกดูค่ะขนมก๊อบแก๊บก็มีค่ะ
เราซอยเราซื้อแนวแต่เรามักเล่นให้หน่อย
ไปไปเลือก เออ ปานนี้เขาเขาเขาเซาเขาจ้างนี่เป็นเป็นชั่วโมงบ่แม่หรือว่าจั่งใด
บ่แพ้เฮ็ดเจ้าของเล่นให้หน่อยซื้อ
อ้าว คิดว่า คิดว่าไป
เรามาขายของ
โอ้ย คิดว่าเพิ่นให้อันนั้นคือเขาลงแพอิหยังนี่นะ
บ่บ่อันนี้บ่ได้ลองเฮ็ด
อยู่เพิ่งแพร่กับขาย
เฮ็ดเฮ็ดเล่นให้หน่อย
<laughs> อ๋อค่อยแม่
ของซื้อของขายเบิดนั่นแหละ
เพราะว่าเพิ่นมีอันที่อยู่ติดน้ำเพิ่นมาพักผ่อนบ้านอยู่วารินพุ่นล่ะ
ย่างค่อยๆ อ๋อ โอ
มาได้บุญ้บุญงานนี่ซื่อ
นี่แหละ เชิญนั่งตรงนี้เลยค่ะเออ
ข้อยละว่า
ขึ้นมา
อันเพิ่นให้
ว่าแม่นแพ้อันนี้ติ
แม่น
อืม
คิดว่าให้นักท่องเที่ยวเขามาเล่นจั่งซี้นะ
เออบ่เขามีแพต่างหากอยู่พุ่นอันนี้ขายเล่นให้หน่อย
อ๋อจ้ะ
ใส่เนาะแนวกินเนาะแจ็คเอาอิหยังมาขายเนาะ
โอ้ มีหยังแน่เนาะ
มามามาสิซื้อหาแนวมาแม่
มาอุดหนุนเพิ่นมาอุดหนุนเพิ่น
อุดหนุนเพิ่นแน่
มันส่งมาแง่งเบิ้ง
ไฟเจ้าคือบ่มีโซลาร์เซลล์เจ้าไปใส่บ่
มันจังหวะมันคือเหมือนตื้อๆเสร็จ
เออมันคือบ่ได้นั่น
จังหวะกำลังหาวิธีอยู่
เบิ่งติเรา โอ้ยนี่บ่เงินสองพันซื้อได้เท่านี้บ่
เนี่ยเราเขาต้องผลหน่อย
ซื้อเขา
เอาเอาอันนั้น
ห้องน้ำก็มี
เอาดองหมักม่วงให้คนนี้โอ้มีมีของหนาวคักแหน่อยู่บ่นี่
เออมีห้องน้ำน้ำ
ดองหมักม่วง
ดอกบักม่วง
ถุงมันบ่มีเลยครับสิบบาทน้องบอกม่วงแต่ว่าถุงนั่นเดี๋ยวหาถุงกันเด้อ
ให้ แฮ่ <laughs> โอ้สิอุด
บ่ไปเอาอยู่บ้านแม่พุ่น
มันมือแรกมัน บ่ได้เตรียมนะ
สิอุดหนุนคักๆนี่เพราะว่าบ่มีถุง
ครับประเดิมไปเลยครับผมมองสิบบาทเดี๋ยวหาถุงก่อน
เจ้าบ่มีแนวใส่บ่นางถุง
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้วยใส่ครับ
บ่มีจ้ะมันเป็นอันนั้น
เดี๋ยวสิไปเก็บถ้วยขึ้นเอา
บ่มีอีหยังเลย
เอาถ้วยให้สะอาดเด้อ
ครับ สะอาดล้างเรียบร้อยครับผม
เอาอันเจ้าก็บ่เอา
รับประกันครับ
นี่
โซลาร์เซลล์มาเนาะ
รีวิวแพเพิ่น
ครับรีวิวห่านในเด้อครับเด้อ
แพมินิมอล จ้าซื้อหานมาจะได้ค่ะ
ฝากไว้ อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจนักโซเชียลได้ยังบาทเนี่ย
จ้าจ้า
อัน
คิดว่าเป็นแพน่ะนะเขาเซาเขาเขาพาเที่ยวเที่ยวนี่นะ
บอกครับแค่
แค่เล็กให้หน่อย
ขายของ
ขายดีบ่มื้อนี้
ขายดีครับผมบ่บ่หายบ่ดาครับ
เฮ็ดจักมื้อละจ้ะ
บ่เขาก็เฮ็ดเดียวนี่บ่
ขายดี
โอ้
ให้บ่ดาว่าซั่นขายดีว่าซั่น <laughs> เขาก็ลงทุนมื้อนี้เอาเงินแม่ไปสองพัน
เออเฮ็ดม่วนเนาะแม่เนาะ
ได้เท่านี้ล่ะนี่
ครับสิบบาทครับผม
เด่นให้หน่อยยังว่า
อ่า
อืม
เพิ่นมีดอกไม้
สิบบาท
เจ้ามา
นำเนาะ
ค่ะ
แต่ไสล่ะนางเจ้ามาแต่ไสแม่ก็ห่านท้องน่ะอำเภอ
สิบบาท อืมน้ำอำเภอสิรินธรนี่บ่
อืม แม่น
บ่
อืม น่ะอำเภอล่ะ
เออ
แม่มาอยู่นี่แปดปีแล้วเด้
เขาปลูกไว้นี่หอดวันที่สิบสาม
แม่แม่อยู่ไสซะนะ
อยู่วาริน
คุณแล้วครับ
อ๋อ
อืมอืมอืม
ตอนนี้เขาต้องเอาของมาเติมเอาพวกเราเบียร์ที่เขาอยากทำอาหาร
เดี๋ยว โอนโอนเอาเด้อจ้า
จ้า
โอนเอาจ้าสแกนจ้า
คือแกนเช่นน้ำเพื่อนนั่นเดี๋ยวบ่มีเห็นบาร์โค้ดเด้
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งเงินอัน
น้าเอาเงินสดนะ
ไปเบิ่งเหรียญในรถก่อน <laughs> โอ้ยเนาะ
บ่สะดวก
แพ้ก็เจ้าเฮ็ดเล่นนี่ดีก็เลยไปอุดหนุนสิบบาทบักหลายๆหนึ่ง เพิ่นใส่ถ้วยให้เนาะถุงก็บ่มีว่าซั่น
แค่นี้เด้เพราะว่าของมาไกล
เอ้ ยเนาะ เดี๋ยว
ไปสิขายเต้าขายเต้าขายตีสิบซื่อๆนี่ล่ะ
เดี๋ยวมาเอาเงินก่อน เดี๋ยวมาเอาเงินก่อนมีอยู่บ่สิบบาท
แม่มันดอก
เออไปซื้อได้ไหมเออเออเออ
เอาอัน
เพิ่นก็สิเบิ่งก่อน
ก็จะแบบซ่อมพร้อมต้มก็มีเด้
เครื่องเสียงเพิ่นก็บ่เปิดให้หมู่ฟังแน่
เอาแป๊บซี่
เออเออเอามันพ่อหาสิบบาทแต่มันเดี๋ยวมันจุกกันไปจ้ะ บอกมาเลยจะใส่หม้อกระบาดมาขายพร้อมบ่
เอา
บ่ได้เลยบ้าง
ผู้ใดเฮ็ดบักม่วงเนี่ย
เงินครัวเพิ่นก็มีพี่น้อง
น้ำแปวเด้อถ้วยผู้ทรงเด้อ ไปหาส่งให้พ่อเจ้าใจเด้อนั่น
กลับบ่แม่ มาจอบเบิ่งเพิ่นบ่
จอบมึงที่ดอก
<laughs> แล้วก็ม่วนของเรา
แล้วเป็นศิลปะ
เออ เรามักแน่นี่เนาะ
แล้วจะมักว่าเออเพื่อนจบขอจัง
อืม
แล้ววัดก่อนแล้วก็ปั้นสร้างสามตัวอยู่หัน
เออ
แล้วก็มาซื้อ สีเพื่อนนี่
อันลูกลูกเราบ่ลูกสาวบ่
ตาย
ลูกชาย <laughs> ก็ม่วนของเราแล้ว
อืม
คลิปลง YouTube เด้อ ลงได้บ่แม่
จ้าได้
จ้า
แม่ก็มาอยู่นี่เก้าปีแล้ว
อ๋อ
เรียนหลายอยู่มวน
จ้าจ้า
จ้าบ้านอยู่วารินพุนละ
อ๋อ
จ้า
แตะม่วนเนาะลูกชายมาเฮ็ดนี่ก็มาจอบมามาเล่นนำลูกชายเนาะ
ลูกชายมัน มาเรียน
<laughs> ก็เป็นตะม่วนของเราเด้อันนี้
อย่าเสียงดังเลยเด้อลูกอัน